สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ก่อนกลับบ้านพอดแคสต์นะครับ EP นี้มีชื่อว่าของเก่าชีวิตเก่าครับ คุณผู้ฟังครับช่วงเทศกาลปีใหม่เชื่อว่าหลายคนก็คงมีการเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศใช่ไหมครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาผมกับครอบครัวก็มีโอกาสไปรับใช้พระเจ้า ร่วมกับพี่น้องคริสเตียนที่ อำเภอบ้องตี้นะครับจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับผมที่รับใช้หลักๆก็เป็นด้านดนตรีเพื่อการนมัสการ ก่อนที่จะเดินทางก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นจำนวนมากไปที่นั่นครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างห่างไกลและไม่มีความพร้อมมากนักในเรื่องอุปกรณ์ การรับใช้ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีมากเลยนะครับแล้วก็มีการจัดเตรียมของพระเจ้าที่ อัศจรรย์เกิดขึ้นหลายอย่างในที่แห่งนั้น ซึ่งผมและครอบครัวก็ใช้เวลาอยู่ที่นั่นร่วมสัปดาห์เลยนะครับ หลังจากกลับมาถึงบ้านก็ไม่มีโอกาสได้เปิดกระเป๋าเดินทางเลยนะครับจนกระทั่งล่วงเลยมาเกือบ2อาทิตย์นะครับก็ได้เปิดออกมาดูอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากจะต้องเตรียมอุปกรณ์เพื่อรอบนมัสการที่คริสตจักรบ้านพอดีนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างก็ดูครบถ้วนดีนะครับเว้นอย่างเดียวที่ยังหาไม่เจอก็คือเจ้าหูฟัง In-Ear Monitor นะครับซึ่งก็มูลค่าหลักพันนะครับผมก็ใช้งานมา ต่อเนื่องนะครับตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมา ก็พยายามหาอยู่สักพักเลยนะครับแต่ว่าหายังไงก็หาไม่เจอ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายมากนะครับเพราะว่าไม่กี่วันก่อนนะครับในช่วงปีใหม่ก็เพิ่งซื้อIn-Ear Monitor ตัวใหม่มาแล้วก็ คุณภาพดีกว่าเดิมนะครับภาพลักษณ์ก็ดูดีกว่าเดิมแต่สุดท้ายหลังจากนั้นประมาณ10นาทีนะครับผมก็ได้หาของเก่าจนเจอนะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับได้เข้ามาสอนผมในเรื่องนี้ว่า ชีวิตเก่าที่ผ่านมาของผมเนี่ยก็ไม่ต่างกับหูฟังอันนี้ นะครับที่เป็น สิ่งที่ผมเสียทั้งเวลาแล้วก็พลังงานในการวิ่งตามหามัน ทั้งที่เก่าก็เก่านะครับแถมก็ยังใช้งานได้ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ สิ่งนั้นอาจเปรียบได้กับอุปนิสัยเดิมๆนะครับสังคมเก่าๆก่อนที่เราจะมาพบกับรักแท้ในองค์พระเยซูคริสต์ คุณผู้ฟังเป็นเหมือนผมไหมครับ เสียทั้งเวลาเสียทั้ง energy ในการวิ่งกลับไปหาชีวิตเดิม ที่ก็เทียบไม่ได้เลยกับชีวิตวันนี้ที่พระเจ้าได้มอบให้ ของใหม่ก็คือชีวิตใหม่ ที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้ผมและเราทุกคนที่เข้ามาเชื่อและวางใจในพระองค์ คุณผู้ฟังทุกคนคงเข้าใจเวลาเราแกะกล่องของชิ้นใหม่ครั้งแรกนะครับ ว่ามันรู้สึกยังไงบ้าง ใจก็อาจจะเต้น แรงนิดนึงนะครับค่อยๆ บรรจงเปิดมันออกมาอย่างระมัดระวัง คล้ายกับวันที่จะไปขอภรรยาแต่งงานยังไงอย่างนั้นเลยนะครับประหม่าไปหมด ชีวิตใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์นะครับก็ควรจะเป็นแบบนั้นสำหรับเรา และควรจะเป็นมากกว่านั้นอีกนะครับ เพราะนี่ไม่ใช่แค่สิ่งของ แต่เป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ทุกด้าน พระเจ้ามอบความคิดใหม่อุปนิสัยสังคมใหม่ๆ รวมไปถึงความหมายใหม่ของการมีชีวิตอยู่ ให้กับเราทุกคน ที่เชื่อและวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ ถ้าวันนี้ปี 2026 พี่น้องกำลัง ว้าวุ่นกับการวิ่งตามหาชีวิตเก่า เสมือนว่ามันดีกว่าที่เป็นอยู่วันนี้ ผมขอหนุนใจด้วยถ้อยคำของพระเจ้าที่บันทึกไว้ในหนังสืออิสยาห์บทที่ 42 ข้อ 18 ถึงข้อ 19 นะครับ จงลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมา อย่าฝังใจกับอดีต ดูเถิด เรากำลังทำสิ่งใหม่ มันเริ่มขึ้นแล้ว เจ้าไม่เห็นหรอกหรือ คุณผู้ฟังครับ การลืมไม่ใช่การลบความทรงจำนะครับ แต่คือการไม่ปักใจและไม่ยึดติด กับความล้มเหลวในอดีต หรือแม้กระทั่งความสำเร็จในอดีต เพราะในองค์พระเยซูคริสต์เราทุกคนได้รับการสร้างใหม่แล้ว พระองค์มีสิ่งดีมากมายเตรียมเอาไว้ และรอคอยวาระที่จะมอบให้แก่เรา ขอหนุนใจคุณผู้ฟังนะครับ ใช้ชีวิตใหม่และการเป็นคริสเตียนให้มีความสุข ให้ตื่นเต้นนะครับ ให้อดีตนั้นเป็นเพียงแค่บทเรียน แล้วก็มอบอนาคตไว้ในมือของพระเจ้า ด้วยความเชื่อสุดใจว่าพระเจ้าจะมอบวันพรุ่งนี้ที่ดีที่สุดให้กับเราทุกคนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังก่อนกลับบ้านพอดแคสต์ ขออวยพรให้คุณผู้ฟังมีสันติสุขบนเส้นทางของชีวิต ที่มีพระเยซูคริสต์เป็นผู้นำทางนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีครับ